ถ้าอยากดูดวงต้องดูช่องไหนดี นางไม้ไพ่ยิปซีช่องนี้ดูดีใช้ได้ สนุกเฮฮาสาระผ่อนคลาย ดูได้ทุกเพศทุกวัย ดูดวงเพลิดเพลินใจ นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอนางไหมไพ่ยิปซีนะจ๊ะวันนี้ก็อยู่กับ แม่หมออีกเช่นเคยนะคะชื่อช่องก็ชื่อนางไหมยิปซี channel นะจ๊ะจ้อจ้อจ้อบลาบลาบลาวันนี้เราจะมาทำ random นะคะว่า ตอนนี้เลยนะเขาคิดอะไรอยู่นะตอนนี้เลยนะเขาคิดอะไรอยู่นะจ๊ะเราจะมาดู กันนะคะดูกันพร้อมกันนะคะ random นี่ก็เป็นของทุกท่านทุกคนนะคะน้อมรับพลังงานไปได้เลยนะจ๊ะมโนถึงหน้าเขานึกถึงหน้าเขาคนที่เราคิดถึงนะคะแล้วก็มาดูซิว่าตอนนี้ขณะนี้ที่เราเข้ามาเจอคลิปนี้มาเจอ random นี้นะเขาคิดอะไรอยู่ Two of Pentacles เขาคิดที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์อยากจะ take action Tower เขาอยากจะแบบมีปาฏิหาริย์ที่จะได้ take action กับเรา นะคะ Justice แต่ว่าเขาก็ต้องมีหน้าที่อยู่เหนือหัวใจเขาจะทำให้ถูกต้องมีการที่มีวางแผนมีการวางแผนว่า อยากที่จะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแล้วก็แบบ เป็นไปในทิศทางที่ดีที่แบบถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณี แล้วก็แบบตามให้ทำให้แบบ มันถูกอ่ะเขาอยาก take action กับคุณในเรื่องของความที่แบบถูกต้องนะคะ แต่ตอนนี้เขาไม่มีหนทางเขาหาหนทางไม่เจอนะคะเขาอยากที่จะแบบ Nine of Swords เนี่ยประมาณว่าแบบอยากอารมณ์แบบคล้ายๆกับว่าเขาอยาก take action กับคุณเต็มที่แล้วนะแต่ว่าหาทางไม่เจอนะ Nine Swords นะ Nine Swords เก้าดาบนี่หมายถึงว่ามันไม่มีหนทางไม่รู้จะ หาหนทางที่ไหนอะหาหนทางไม่ได้แต่ในใจเขาเนี่ยมันแบบบึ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 บแล้วแบบอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเร็วๆนะคะอยากจะ take action กับคุณอยากจะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบว่า เลิกกันไปจบกันไปทะเลาะกันไปนะคะก็อยากคืนดีกับคุณนะอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นให้มันถูกต้องให้อะไรแต่ถ้าเกิดคนปิดกั้นบล็อกกันไปแล้วเงียบกันไปแล้วเนี่ยเขาก็อยากจะ มีโอกาสได้เข้ามาส่องคุณหรือได้มีมารับรู้เรื่องราวของคุณนะคะหรือคนที่รักแอบรักแอบชอบอยู่ก็ คือเขาอยากมีปาฏิหาริย์อยากให้ คุณรู้ว่าเขาชอบนะ Ace of Cups ก็คือตอนนี้มันเงียบไง ตอนนี้ต่างคนต่างเงียบเงียบกันทั้งคู่ มันมีความที่แบบว่า อะไรที่ยังไม่ลงตัวกัน แล้วก็ ต้องสร้างระยะห่างต้องแบบ ห่างกันนะคะ แล้วเขาคิดถึงคุณมาก อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ อยากจะ take action ในเรื่องของความที่แบบ ให้มันถูกต้อง อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณหรือเขามี commitment แล้วเขาก็อยากแบบ ให้คุณหรือเขาเนี่ยเคลียร์พลังงานต่างๆ ที่มันเป็นพลังงาน toxic ออกไป แล้วก็มีพลังงานดีๆ เข้ามานะ ตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆเลย The Hermit เนี่ย The Hermit เนี่ยแบบ คิดถึงคุณมาก ส่องคุณอยากรู้เรื่องราวของคุณ แล้วก็อยากรู้ว่าคุณเป็นอย่างไรคุณ เขาอยากรู้ว่าตัวตนคุณเป็นอย่างไร อย่างที่แท้ true ในค่ะ Seven of Pentacles อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์จริงๆ คิดถึงคุณมากๆนะคะ The World เขารักคุณมากนะเขาอยากรู้แล้วก็อยากมีหนทางที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันเป็นแบบ ถูกต้องตามประเพณีนะคะ The Hierophant เขาอยากจะซีเรียสจริงจังกับคุณถึงขั้นแบบ แต่งงานเข้าพิธีแต่สิ่งที่ทำได้ก็คือต้องเก็บไว้เป็นความลับ เพราะว่ามันยังมีอะไรที่แบบ วุ่นวายอยู่นะ คือเขา ชีวิตของเขาอ่ะมันไม่ได้สวยหรูอย่างที่เราคิดนะ ชีวิตของเขามีความวุ่นวายนะคะ ทั้งเรื่องของการงานและการเงิน นะ แล้วก็เรื่องของความเวลาและเรื่องของระยะห่างระยะทางไกลหรืออะไรที่เป็นอุปสรรคที่จะเกี่ยวกับเรานะใจจริงๆของเขานะคะ ที่เขาคิดตอนนี้เลยเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณให้ถึงขั้นแบบเปิดเผยแบบซีเรียสจริงจังนะคะ <coughs> แบบ ตกแบบว่าก็แบบว่าเป็นคู่สามีภรรยากันไปเลยทีเดียว แต่เขาทำได้ก็คือเก็บซ่อนความรู้สึกนั้นไว้ และก็ยังส่องและก็ดูคุณต่อไปประมาณนี้นะคะ ก็หมายถึงว่าก็ยัง อยากเรียนรู้คุณ เหมือนกับว่าเขายังรู้จักคุณไม่ดีพอเลย อะไรแบบเนี้ย อยากพัฒนาความสัมพันธ์ก็จริง แต่อยากเรียนรู้คุณไปก่อนทาง ส่องโลกสื่อโลกโซเชียลส่องคุณหนักมากเลย แล้วก็คิดถึงคุณหนักมาก แต่ก็ยังไม่ action อะไร กำลังหาหนทางที่จะ action ไปในทิศทางที่ดีอ่ะนะ ทิศทางที่แบบเป็นไปได้อ่ะ ทีนี้มาดูฟังใจเขา <coughs> ขอโทษค่ะที่ไอ <coughs> ไอก็ผิดนะ <coughs> อ้าวจริงๆนะไอ อ่ะทีนี้มาดูนะ ฟังใจเขาอะ ที่มีต่อเรานะ มันเป็นยังไงนะช่วงเนี้ย เขาคิดอะไรอยู่นะ ตอนนี้เลยเนี่ย ในใจเขาเนี่ย ด้วยไพ่ฟังใจเขาคิดอะไรอยู่ วิอะไร แวบๆอ่ะมายังไง มาดูกันแต่ว่าสับให้ดีๆก่อนเนาะกรีดไปแล้ว แล้วก็สับให้มันดีๆแตกๆนะจะได้แบบ มีความแม่นยำโอ้ยอะไร <laughs> มาแทรกแซงเขาทำไมเลยไพ่ใบเนี้ย สองใบนะมาแทรกแซงเขาทำไมคะเนี่ย พ <laughs> ลังงานแทรกแซงไปโทษอะไรนะ ลำไม่ดีโทษปีโทษกองก็คือตัวเองจัดการจัดแจงรวบไพ่ไม่ดี เราไปโทษไพ่ นะ เดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งนะสับให้มันดีๆก่อน จะได้มีความแม่นยำนะคะอ่ะพร้อมค่ะ มาดูซิว่าตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่นะ เขาคิดถึงคุณจริงๆค่ะนะเขาอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตของเขาไม่ว่าจะไปไหนเดินทางไปไหนไปติดต่อเรื่องอะไรหรือว่าทำ คืออยู่ในช่วงชีวิตช่วงนี้นะตอนนี้นะเขาอยากมีคุณจริงๆเขาอยากมีคุณมากๆ เขาอยากวัดใจมากๆเลยแบบ เอาวะ พูดไปเลยบอกไปเลย take action ไปเลยอะไรเงี้ยนะ เขาชอบคุณมากๆอ่ะคุณไม่ได้สมบูรณ์แบบหรอกแต่เขาชอบคุณ แต่ว่าถ้าเกิดเขาพัฒนาความสัมพันธ์ไปมันเป็นแบบชาวนากับงูเห่านะอย่างที่แม่หมอบอกข้างต้นว่าคุณหรือเขาอาจจะมี commitment แล้วเขาก็กลัวหรือถ้าคุณไม่มีเขาก็กลัวไงอาจจะไปเจอแจ็คพอตอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เขาหลับตานะ เขาเห็นแต่หน้าคุณนะ แต่ว่าเขาก็พยายามอะแบบคล้ายๆว่าเป็นเชยังไม่ตายพยายามแบบ ไม่ได้รู้สึกอะไรนะไม่ได้คิดอะไรนะพยายามหลอกตัวเองอะแต่จริงๆโหคิดถึงเราแทบ คลั่งอ้าวจริงคิดถึงเราแทบคลั่งและอยากมีเราอยู่ในช่วงชีวิตของเขาอะการดำเนินชีวิตของเขาเขาอยากมีเรา นะคะทีนี้ก็มาดูความรู้สึกลึกๆของเขาด้วยไพ่อลิสน้อยอลิสน้อยกอยใจนะ มาดูซิความรู้สึกลึกๆของเขา ด้วยไพ่อลิสน้อยกอยใจนะจ๊ะ ว่าความรู้สึกลึกๆของเขาเป็นอย่างไรกับเรานะช่วงนี้Mess to be grow มันเหมือนกับว่าเขาอยากจะจัดแจงจัดการกับความสัมพันธ์นี้เหลือเกิน นะ uncontracty แต่ว่าชีวิตของเขาเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอนWe are and met here ตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากและก็เหมือนคนบ้าคลั่งที่คิดถึงแต่คุณเอาแต่คิดถึงแต่คุณ เขาอยากรู้เรื่องราวของคุณเขาอยากถามคุณเขาอยากพูดคุยกับคุณเขาอยากใกล้ชิดคุณ นะคะแล้วเขาก็แบบประมาณว่า อยาก เรียนรู้คุณมากกว่านี้นะ เขาอยาก take action กับคุณ จริงๆนะ เขาอยากจะพูดคุยกับคุณ และก็อยากจะศึกษาดูใจกับคุณ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ นะ แล้วก็อยากจะแบบให้คุณไปอยู่ในช่วงชีวิตของเขา ในชีวิตของเขาอยากมีคุณอยู่ใกล้ๆ แล้วก็ไปด้วยกันมาดูซิว่าถ้า เขาทำได้นะ เขาอยากทำอะไรกับเรานะ ด้วยไพ่ ศักดิ์สิทธิ์นะ ถ้าเกิดเขาทำได้นะ เขาอยากจะทำอะไรกับเรามากที่สุดนะ ด้วยไพ่ศักดิ์สิทธิ์นะจ๊ะ ไพ่ศักดิ์สิทธิ์จ้า มาดูซิว่าเขาอยากทำอะไรกับเรา มากที่สุด Sound Heading ก็แบบอยากจะ เหมือนกับที่แม่หมอทายไปข้างต้นนะ เขาอยากจะคบหากับคุณแบบประมาณแบบว่า ให้มันถูกต้อง นะ ตามประเพณีตามทำนองคองธรรมตามธรรมเนียม นะ เขาอยากคบหากับคุณแบบถูกต้อง แล้วเขาก็อยากจะแบบ มีเสียงเพลงอะนะ มีความสุข ดุจดั่งมีเสียงเพลงอยู่ในใจของเขา อยากมีครอบครัวกับคุณถึงขั้นมีลูกมีหลานด้วยกันกับคุณนะ ชีวิตบั้นปลาย อยากจะพบปะผู้ใหญ่ของคุณนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกันนะ เขาเฝ้า ภาวนานะ อธิษฐานนะ เขาพยายามอธิษฐานแล้วก็พยายามแบบ balance อารมณ์ของเขาอธิษฐานถึงคุณนะ เขาอยากทำอะไรกับคุณก็อยากเป็นปึกแผ่นกับคุณนะ อยาก <coughs> แบบไปสู่ขอคุณกับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็แบบ ไม่ต้องเสียชื่อเสียงอะ่ะ ไม่ได้คบกันแบบลับๆ คบกันแบบเปิดเผยได้โดยที่ไม่ต้องเสียชื่อเสียงนะคะ อยู่กินกันกับคุณเป็นครอบครัวเป็นสามีภรรยามีลูกมีหลานด้วยกัน แล้วก็ให้ผู้ใหญ่รับรู้นะ เขาซีเรียสจริงจังกับคุณขนาดนั้นเลยนะ แค่ทีนี้มาดู ความเป็นไปได้นะคะด้วย ไพ่ Oracle ความเป็นไปได้จะเป็นไปได้ไหมล่ะนะ สิ่งที่เขาคิดเนี่ย เขาอยากแต่งงานกินอยู่กับคุณแบบฉันสามีภรรยาเนี่ย แล้วจะเป็นไปได้ไหมความเป็นไปได้จะเป็นไปแบบไหนอย่างไรนะคะ ให้ไพ่ Oracle มา เป็นคำตอบเป็น guideline ให้กับเรานะ แค่ Increase คุณกับเขาจะได้รักกันค่ะ ได้รักกันจริงๆ หรือคุณกับเขาก็รักกันอยู่แล้ว และรักกันมากขึ้นด้วยซ้ำไป Travel จะมีช่องทางนะ คุณกับเขาจะมีช่องทางที่จะได้พบปะพบเจอกัน แล้วก็ได้ไปเที่ยวกันนะ แต่ว่าคุณจะไปในทิศทางที่แบบ ก็สร้างสัมพันธ์ระยะห่าง นะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ในความสัมพันธ์ของคุณก็เก็บซ่อนความรู้สึกไว้อยู่ นะ เพราะว่ายังไม่สามารถเปิดเผยได้เขากลัว แต่คุณกับเขาอ่ะจะได้มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นอย่าง จริงแท้แน่นอนค่ะนะคะ ทีนี้ก็มาดูว่า ตอนนี้นะเขาคิดอะไรอยู่ ตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่นะด้วยไพ่ thinking นะ ตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ในใจของเขาอะนะคะ ตอนนี้นะตอบคำถามตาม topic ไปเลยนะ เขาคิดอะไรอยู่จ้าด้วยไพ่ thinking นะจ๊ะ เนี่ยเราจะได้กลับมาเจอกันอีกไหมในวันข้างหน้า คือประมาณว่าเขาอะมีแผน มีความหวังที่อยากจะได้เจอกันนะทำไมไม่หันมามองกันบ้างคะเธอ อะไรแบบนี้เขาคิดในใจนะ ทักมาหาหน่อยสิเขาอยาก take action กับเราแต่ไม่กล้าเขาอยากให้เราทักหาก่อน หัวใจเราตรงกันไหมนะตอนนี้นะ ความเงียบนะ ไม่อาจทำให้หยุดคิดถึงเธอได้โอ้ ถึงแม้ว่าจะเงียบใส่กันแต่ <coughs> ก็ไม่อาจนะทำให้เขาอะหยุดคิดถึงคุณได้นะมาดูซิว่าตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่อีกนะจ๊ะเขาคิดอะไรอยู่อีกนะ ยังไงก็รักอะแบบในใจเขาคิดแบบเนี้ยคือยังไงก็รักไม่รู้คุณจะเป็นยังไงเนี่ย live and learn ไม่รู้คุณจะเป็นยังไงฉันก็รักอะนะอยากรู้ใจเธอว่าข้างในนั้นมีฉันหรือเปล่าว้ายเขาก็อยากรู้ว่าเราอะ รักเข้ามาอะไรแบบนี้นะคะ ไม่เคยเจอใครเหมือนเธอเลย ไม่เคยเจอ ใจคนเปลี่ยนได้นะ แต่ใจฉันไม่เคยเปลี่ยนนะ ฉันรักเธอยังไงฉันก็รักเธอแบบนั้นนะ ในใจเขาคิดอย่างนี้นะ คิดถึงข้อความของเธอจัง อยากติดต่ออยากสื่อสารแต่ไม่กล้านะ <coughs> ทีนี้มาปิดท้ายรายการ ด้วย Talk about me เช่นเคยค่ะ ถ้าเกิดเขาพูดหวานๆกับคุณได้นะ เขาอยากจะพูดคำหวานๆคำว่ารักกับคุณว่าอย่างไรด้วย Talk about me inside his mind นะจ๊ะ สับเลยสับเลยชับชับชับสับเลยสับเลยชับชับชับ ฉันอยากอยู่กับคุณน่ะ เอาจริงๆตอนนี้ฉันอยากอยู่กับคุณมากๆ อยากให้มีคุณอยู่กับฉันตลอดไปอ่ะ คือในช่วงชีวิตของกันและกันช่วงนี้อยากอยู่ด้วยกัน ในทุกๆวันฉันเฝ้ารอคอยที่จะได้พบเจอกับเธอเลยนะ รู้ไหม ไม่มีอะไรมาทำลายความรู้สึกของฉันที่มีต่อเธอไม่มีอะไรมาทำลายนะ ความสุขของฉันก็คือการมีเธอ คำว่ารอมันทรมานจังเลยอ่ะ มันทรมาน ตอนนี้ฉันทรมานนะเธอรู้ไหม ฉันอยากจะบอกเธอแบบเนี้ย ฉันทรมานมากๆ ไปต่อกับฉันได้ไหมอ่ะ ในฐานะอะไรก็ได้ คือฉันไม่สามารถตัดเธอออกจากหัวฉันได้เลย ไปต่อกับฉันเถอะนะ ในฐานะอะไรก็ได้เป็นเพื่อนกันหรือเป็นกัลยาณมิตรหรือเป็นอะไรก็ได้ <coughs> ตามใจเธอ เพราะว่าในใจฉันน่ะมีแต่เพียงเธอนะ ฉันอดยิ้มไม่ได้จริงๆ เวลาฉันพบเจอกับเธอ ฉันยิ้มน่ะ ฉันยิ้มอยู่ในใจของฉัน My heart calls out for you หัวใจฉันนั้น เรียกหาคุณ เรียกหาเธอ หัวใจฉันเรียกหาเธอ ฉันหยุดรักเธอไม่ได้จริงๆ โอ้ ฟินเวอร์วอวังนะคะ ก็จบไปกับ random ของแม่หมอนะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านทุกคนนะคะ มีความสุขกับคลิปของแม่หมอนะคะ รับพลังงานบวกๆไปนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ จ้อจ้อจ้อ blah blah blah.